เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ วันนี้มาถึงตอนขึ้นใหม่แล้วนะ ใกล้จะตรัสรู้แล้ว ใกล้จะตรัสรู้ มานั่งประทับที่ รัตนอาสน์บัลลังก์ใต้โพพฤกษ์ใต้มหาโพธิ์ใหญ่ ซึ่งมีความสูงตั้งแต่โคนต้นถึงกิ่งเนี่ยห้าสิบศอก ห้าสิบศอกหรือห้าสิบวา <laughs> และจากกิ่งขึ้นไปสู่ยอดที่เป็นพุ่มฉัตรเนี่ยอีกห้าสิบศอกก็แล้วกัน เอาเป็นห้าสิบศอกก็แล้วกันเนาะ เราคิดดูก็แล้วกันว่า สูงใหญ่ขนาดไหน ซึ่งพระองค์ก็นั่งประทับ ได้อย่างสบายที่วัชระที่ วัชระอาสน์บัลลังก์รัตนบัลลังก์ เพื่อที่จะกระทำ บำเพ็ญเพียรให้ตรัสรู้ให้ได้ มาดแม้นว่า ไม่ตรัสรู้ฉันใด แม้เลือดเนื้อ จะเหือดแห้งไป ก็จะไม่ลุกออกจากบัลลังก์นี้ ตั้งสัจจาธิษฐานไว้เลย เดือดร้อนถึงหมู่มารสิครับเนี่ย <laughs> เดือดร้อนถึงหมู่มารแล้วพญามารชื่อว่าวัสวัตตีมารเนี่ย เอ๊ะถ้าขืนปล่อยไปอย่างนี้นะ เจ้าชายสิทธัตถะนี่จะต้องออกจากอำนาจของเราแน่ๆเลยออกออกจากอำนาจของเราได้แน่ๆออกจากเงื้อมมือของเราได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าเลยนะอย่าเลย ระดมพลหมู่มารทั้งหลายมาเป็นกองทัพเลยนะ ระดมพลเข้ามาเป็นกองทัพเลย จะสู้เบื้องหน้าคงสู้ไม่ได้ <laughs> สู้เบื้องหน้าคงคงสู้ไม่ได้ ให้ไปเข้าทางด้านซ้ายซึ่งเป็นทิศอุดรหันหน้าทางทิศประจินนะก็คือทิศตะวันออกเนี่ยนะ เบื้องเบื้องเบื้องซ้ายของพระองค์ก็คือทิศอุดรก็คือทิศเหนือนะมาก เข้าทางด้านข้างอย่าไปเข้าด้านหน้าถ้าเข้าด้านหน้าสู้ไม่ได้ ประชุมหมู่มารเสร็จแล้วก็ยกทัพโกลาเข้าไปหาเลย โอ้โห อึกทึก อึ้งมี่ แต่พระองค์ก็ไม่ได้หวาดหวั่น หวาดหวั่นหวั่นไหวอะไรอะไรนะ ก็ยังคงนั่งประทับนิ่งอยู่เฉยๆ ให้พระยามารทั้งหลายแปลงร่าง แปลงร่างให้เป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด จะให้ลุกออกจากที่รัตนวัชระบัลลังก์อาสน์นี้ให้ได้ บางก็แปลงเป็นสิ่ง รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวนะ กันนึกถึงภาพยนตร์กันแล้วกันนะ ภาพยนตร์ผีอะแค่ได้ยินเสียงซาวก็กลัวแล้วขนลุกเตรียมปิดหน้าปิดตากันแล้วนะ <laughs> คนนี้ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวถึงขนาดถึงขนาดอย่างก็ในภาพยนตร์นะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็ ทำให้กลัวทำให้ซื่อบึงกลัวบ้างก็แปลงร่างเป็นหน้าเขียวตัวขาว บ้างก็แปลงหน้าแดงเป็นตัวเป็นตัวดำ บ้างก็แปลงกลายเป็นโอ้สารพัดเลยนะ เยอะแยะเลยส่วนตัวพญามารเองนั้นก็ ทรงช้างหัวหน้าเนี่ย ทรงช้างมาเลย ทรงช้างแล้วก็แปลง อิทด้วยอิทธิฤทธิ์ของตัวเอง ให้มี กรมีแขนเนี่ยถึงหนึ่งถึงหนึ่งพันแขนข้างละหนึ่งพันแขนน่ะนะ ซ้ายก็พันแขนขวาก็พันแขน หนึ่งพันเลยนะ ยกทัพโกลาหลเข้าไป แปลงกันเป็นต่างๆนานานะ เมื่อตัวมารโยธาแต่ละ แต่ละคนแต่ละคนพื้น พิกลนานา ตาเหลือก เหลืองแลเขี้ยวงงออกมานี่นี่นี่คือ คือ คือสภาพของการแปลงกายของเขานะไม่ไม่ไม่บรรยายแล้วไม่อ่านให้ฟังแล้วเอาแค่รวบรวบยอดแล้วก็แล้ว ก็แล้วกันว่าแต่ละพญามารนะแปลงกายเป็นอะไรบ้าง พญามารนั่งบนช้างคิริเมฆ สูงถึงร้อยห้าสิบโยชน์นั่นนะโอ้โหพญามารนะต้องสูงถึงร้อยห้าสิบโยชน์คิดดูสิ โอ้โห พร้อมเนรมิตแขนข้างละหนึ่งพัน ทรงอาวุธพร้อมสับเลย ธรรมชาติแปรปรวนเป็นนิมิตว่าพระยามารจะปราชัยล้อมได้แต่เข้าใกล้ไม่ได้อ้าว พวกยกทัพโยธาเข้ามาแล้วล้อมกันไว้ได้ แต่ว่าเข้าไปใกล้พระองค์ไม่ได้ เข้าไปใกล้พระองค์ได้แค่ และเมื่อ พระยามารทิราชยกพลโยธามารนั้น ก็บังเกิดมหัศจรรย์บันดาล ทุนิมิต อนิฏฐารมณ์ มีนาเนกประการมาก่อนในเบื้องหน้า มารโยธาทัพเหตุดังนั้นพระคันธรจนาจารย์จึงกล่าวพระคาถา ว่าทุนิมิตทั้งหลายต่างๆคือ ลูกอุกาบาตตกลงในที่โดยรอบ บังเกิดทุมาการมืด ตลบไปในอากาศ มหาสมุทรก็กำเริบตีฟอง นองระรอกกระทบฝั่ง ดังครั่นครืนกึกก้องกระแสน้ำในท้องนาทีทานน้อยใหญ่ ก็กลับ ไหลทวนขึ้นข้างเหนือน้ำ มหาวาตพายุใหญ่ก็พานพัดยอดภูผา พฤกษาชาติทั้งหลายก็หักทำลายลงตกลงยังพื้นปฐพีดล มีประเภทต่างๆเป็นอาทิ แสดงปราชัยนิมิตแก่พญามาร อันพ่ายอันจะพ่ายแพ้แก่พระมหาสัตว์ นี่เป็น ลักษณะอาการที่บ่งบอกให้รู้ว่าที่สภาพมันแปรปรวนอย่างเนี้ยบ่งบอกให้รู้ว่าพญามารนี่จะต้องแพ้แก่พระโพธิสัตว์แน่ๆจะต้องปราชัยกับพระโพธิสัตว์แน่นอน ส่วนพระยามารผู้ใจบาปยกพลเสนามารมาก็ มิอาจเข้าไปใกล้โพธิมณฑลได้ก็ยับยั้งอยู่แต่ที่อันไกล เมื่อพระยามารได้ทัศนาการโยธาแห่งตนย่นย่ออยู่ดังนั้น ก็ร้องประกาศ สำทับขับหมู่มารโยธาทั้งหลายให้เข้าแวดล้อม โพธิมณฑลสถานปานประหนึ่งว่า หมู่แมลงวันอันจะบินเข้าตอมก้อนเหล็กแดง อันรุ่งโรจน์ร้อนด้วยเปลวเพลิงมิอาจสามารถจะเข้าไปใกล้ได้ เหตุดังนั้น พระยามารร้องประกาศสั่งมารพลดุจหนหลัง แปลกออกไปแต่ว่าเจ้าสิทธัตถะราชกุมารเป็นแต่มนุษย์บังเกิด ในเปลือกตมดังอย่างไร จะให้ดูหมิ่นแก่อาตมาบ่ไม่ควรนะ พญามารคิด เฮ้ยแค่เจ้าชายสิทธัตถะ เกิดในเปลือกตมจะมาสู้เราได้อย่างไรอย่างเงี้ย คิดด้อยค่าของพระโพธิสัตว์เลย เหล่าเทพยดาและมหาพรหม เหล่าเทพพยดาและท้าวมหาพรหมก็ยังกลัวพญามาร โอ้โห ขนาด ขนาดพรหมเทพพยดาทั้งหลายก็ยังกลัวคงจะหนีไปอะนะ คงจะหนีออก ไม่เข้ามาใกล้แล้วกลัวกลัวเหล่ามารพญามารทั้งหลาย ในขณะนั้น เทพยดาทั้งหมื่นจักรวาลล้วน ทรงเพศดุจเล่นมหรสพมาแวดล้อมพระโพธิสัตว์อยู่โดยรอบเมื่อได้สดับซึ่งนฤโคตแห่งหมู่มารเสนาอันโกลาหลเนรนาถ ก็เล็งแลไปในอุตรทิศ ในอุดรทิศเห็นพลมารมา เป็นอันมากก็แจ้งว่าพระยาวสวัตตีมาร ยาตราพยุหโยธามาและเทพพยดาทั้งหลายต่างองค์ก็สะดุ้งตกพระทัยกลัวภัยแห่งมารพล บ่มิอาจอยู่ในที่เฉพาะหน้าได้ ก็ละพระมพระมหาสัตว์ไว้แต่พระองค์เดียว ปรารภจะปรัตนาการไปจากที่นั่นและสุยามและสุยามเทวราช ถือสุพรรณจา จามระเหาะขึ้น สันดุสิตเทวราชไปก่อนเลยนะ <laughs> สุยามสุยามนี่ไปก่อนเลย สัน ก็ถือว่า ก็ถือวาลาวีชนีระเหตุไปปัญจสิงขรเทพคนทันก็จับ ทิพพินใหญ่เหาะขึ้นเวหา สมเด็จพระวัชรินทราก็ฉวยฉุด วิชุตวิชุตยะวิชุตมังวิชุตมังเอ่อวิชุตสัง ลากไปในเบื้องหลัง แล่นขึ้นไปกลางอากาศ พญา กาลนาคราชก็พานางนาคบริพารทั้งชำแรกปฐพีหนีสู่นาคพิภพ เข้าไปในสิริคันธมณฑลเพียรที่สถิต ยกพระหัตถ์ทั้งสองป้องปิดพระพักตร์ลงบรรทม <laughs> เข้าไปหลับต่อเลย เข้าถึงที่เข้าถึงที่ตัวเองไม่ได้หลับต่อเลยท้ามสามบดีพรหมก็สวยสุดซึ่ง สุคันทเสวตฉัตรนิวัตตปราชยังพรหมโลกและเทพเจ้าทั้งหลาย อันเศษก็หนีไปทั้งสิ้นหนีหมดเลย <laughs> ทิ้งให้พระองค์อยู่พระองค์อยู่แต่เพียงผู้เดียวเผชิญกับหมู่มารทั้งหลายแต่เพียงผู้เดียวอ้าวบัดนี้ก็สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วนะก็วันนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนก็ขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร